Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
อาจจะเป็นจุดมุ่งหมายสุดท้ายนะครับ พี่ๆ เขาชวนไปเดินถ้ำกันผมก็ไม่รู้ว่าชื่อถ้ำอะไรนะก็ลองดูว่าข้อมูลผมไม่มีจริงก็แรกเมื่อวานพี่แจ๊คก็บอกผมแล้วว่ามีถ้ำอยู่ เดี๋ยวลองไปดูข้างในนะว่าถ้ำบนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองยังไงฮะมากับพี่ๆ ฮะดีฮะเที่ยวอย่างนี้คือมาแจมๆกันโอเคฮะ โอ้จากตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับ
ไม่ค่ะเรือจาก
จากท่าเรือครับ
ใช่ค่ะ
ท่าเรือประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ
อ๋อ 1 hour
ถ้าเรือไปไหนครับเกาะสมุยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาศกครับ
เขาสุกไปแพ
เขาศก
เพราะว่ามันอยู่ที่นะว่าพี่จองแพที่ไหนว่ามีไกล
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปต่อ
ใกล้ใกล้ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เชี่ยวหลาน
อยู่ที่แพที่จะไปครับ
เอ้ยสมุ ยมีเรือไปเชี่ยวหลานด้วยเหรอครับ
ไม่มีไม่มีนะคะไม่
ไม่มีครับผมก็พี่เขาจะไปเขาศกไงก็คือจากเทศท่า
จะไปสุราษฎร์ค่ะ
จากเทียบท่าดอนสัก
อ่า
จากสุราษฎร์
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ <laughs> คือพี่เขาจะไปตรงท่าเรือเขาศกแล้วขึ้นเรือไปแพครับ
ค่ะ
อ๋อขึ้นเรือไปแพชั่วโมงก็ใช่ฮะชั่วโมงกว่า
ผม ครับ
ชอบหน้าฝนนะ
<laughs> หนูไม่เอากล้องมานะพี่
<laughs>
ห่วงจริง
แปลว่ามีตากล้อง น่าจะขึ้นไปข้างบนนะเพื่อนๆด้วยแต่วันนี้พูดตรงว่าแดดโคตรแรงแต่ แดดแรงเงี้ยดูท้องทะเลแล้วก็หาดทรายมันจะสวยนะ ผมก็ไม่ได้มีข้อมูลนะว่า <laughs> ที่เนี่ย มีถ้ำด้วยแล้วก็ พี่ๆเขาจะเขียนว่า ทางเดินศึกษาธรรมชาติถ้ำบัวโบก
ไปฟรี ถ้าชอบทะเล
มีประมาณ 4-6 จุดได้อยู่นะ
ก็เกาะช้าง
โอ้โห
มันใกล้ด้วยกรุงเทพ
ก็ ค่อนข้างจะ
ถ้าชอบน้ำตก
พอได้นะเดิน300 เมตรขึ้นไปข้างบนนะ
เอราวัณ waterfall
เดี๋ยวดูกันนะข้างบนเป็นไง
แรงเลย
ถ้ำบัวโบกฮะดูทางขึ้น
มันทางชันนี่หว่า
<laughs> คือ ถ้ามาเขามาถ้ำไม่มีทางเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่สุด
ทางชันนี่นะ
<laughs> มาเดินไป เขาเรียกออกกำลังกายเช้าดีว่ากินข้าวก่อนนะเนี่ยดูดิ นะ
เดี๋ยวนะขาสั่น
นะ ไปลุย รออะไรฮะ300 เมตรเอง โอ้ยตอนขึ้นไม่ได้ตอนลงมันลื่นเลยเนี่ย ไอ้สัตว์
เราขึ้นเขาด้วยก่อน ระวัง ลื่นจริง เหนื่อยวะ
ลื่น
ขึ้นมาได้20 เมตรเนี่ย
อ่ะ อันนี้โคตรชิวนะนี่นะขึ้นมาหน่อยนะเดี๋ยวตอนลงแม่งเร้าใจกว่า นะ ทางมัน โคตรธรรมชาติเลย คือเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เป็นทางหิน อย่างที่ขึ้นจุดชมวิวเมื่อวานนะอันนี้เป็นหินธรรมชาตินะเป็น ลดหลั่นกันไป ฮะ เอา ขึ้นต่อ ตอนแรกว่า นึกว่าขึ้นชิวๆเนี่ยไปเจอทางขึ้นนี่ก็โอ้โหแล้ว
มันชันยิ่งกว่า
เฮ้ย ไป ไหนก็มาแล้วฮะก็ วันสุดท้ายเอาให้สุดก็ ไม่รู้ว่า จะได้มาอีกเมื่อไหร่ฮะแต่ มาแล้วก็ขอให้ทุกที่ ที่ไปได้เนาะ ไป รอพี่ๆเขาถ่ายรูปกันก่อน เอ้ย เดี๋ยวขอนั่งพักก่อน เดี๋ยวรอ พี่ๆเขาถ่ายรูปก่อน พาเพื่อนๆครับผมจุด ชมวิวแรก ไปกันนะ เห็นแล้วสวยอยู่เหมือนกัน พอได้ฮะพระอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์สวยแสงใส จัดไปฮะ จุดชมวิว ขึ้นมา100 เมตรกับผมกับผาอะไรโบกๆนี่แหละ เอาใกล้ๆแล้วกันเอาให้สุดๆแล้วกัน นี่ นี่ จุดชมวิว ชื่นใจครับเพื่อนๆ โอ้ย ลมโชย ข้างล่างน้ำใส อันนี้คือแค่จุดแรกนะฮะ ยังเหลือ ทางเดินอีก200 เมตร แบบว่า ทาง ป่าจริงๆถ้าไม่มีเชือกนี่แม่งอันตรายแน่นอนนะเพราะว่าข้างๆทางที่เราเดินมาแม่งเหว แล้วในถ้ำเขาบอกว่าสวย ไปดูกันนะไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุดครับผม ข้างล่างเป็นท่าเรือที่เรามา ขึ้นมา100 เมตรครับ ไปต่อฮะ100 เมตรต่อไป ที่นี่ก็จะมีจุดพักให้ถ่ายรูปเป็นจุดๆนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่า ระยะทางห่างกันกี่เมตร ก็ไม่เคยมาก็ รู้ไปพร้อมๆกันหรือว่าเพื่อนๆเคยมาแล้วก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยมาที่นี่ก็เป็นข้อมูล ให้เพื่อนๆแล้วกันฮะ คลิปนี้อย่าลืมนะฮะ เหนื่อยสุดๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วกันนะทั้งท่องเที่ยวและตกปลาฮะถ้าใครชอบท่องเที่ยวสายกางเต็นท์สายอุทยานแห่งชาติหรือว่า ถ้าเป็นสายตกปลาปลาเกิดมาทะเลปลาบ่อ กดไว้เลยฮะแล้ว เพื่อนๆก็มาเป็นสมาชิกตกปลาสบายๆวันหยุดแล้วก็ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงด้วยกันครับผม อ่ะเดินต่อ แต่ตรงนี้ชิลกว่า100 เมตรแรกนะเพราะว่า ชันไม่เยอะ เดินง่าย มันเป็นทางไม่ถึงกับขึ้นปี๊ดนะแค่เดินทยอยปีนขึ้นไป นะ และที่สำคัญร่มด้วย <laughs> ตอนฝนมันตกเนี่ยพระไอ ป่ามันชื้นอ่ะแล้วมันแบบ ไอเย็นมันตีขึ้นเราอ่ะ คือมันแบบถ้าร้อนก็ร้อนแบบชื้นๆเหงื่อเราออกจริงแต่ มันเย็นสบาย พูดยังไม่ทันขาดคำ เอาแล้ว ทำ อะไรวะเนี่ยบัวโบกใช่ไหมนู่น <laughs> ทีนี้บอกว่าเดินชิวๆอยู่เลยนะ ขึ้นอีกแล้ว โอ้โห แล้วทางต้องปีนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูเหลี่ยมก่อน ดูเหลี่ยมก่อน ข้อเสียคือมัน เป็น ขี้ตะไคร่มันลื่นนะ อย่างเงี้ย ขอ สองพัก <laughs> รอบเดียวไม่ถึงอะขอ สองหยุดเหนื่อยแล้วกันนะสองพักผ่อนแล้วกัน อ่ะ <laughs> ดูขึ้นไปแล้วท้อแท้ <laughs> แต่ถ้าเราไม่มองข้างบนอ่ะก้มหน้าเดินอ่ะ มันก็โอเคนะเดินไปเรื่อยๆถ้ามองข้างบนแม่งรู้สึกหอบเลย <laughs> อ่ะ ดูต่อก้มหน้าก้มตาเดิน เดี๋ยวปลายทางมันก็ปรากฏอยู่ข้างหน้าเองฮะ ถ้ามาลองปลายทางก่อน แม่งรู้สึกไกล แต่เราก้มหน้าเดินเนี่ยแหงนหน้าไปแม่งถึงแล้วไง อ่ะ โอ้ย นึกถึงตอนลงเลยอ่ะ โอ้โห ดูเอา ตาแจ็คก็อยู่นู่นแล้วนะ แต่ ข้างบน คาดว่าสวย เพราะว่าพระอาทิตย์ มันส่อง มันปอกถ้ำพอดี ผมยังไม่เห็นภาพนะแต่เห็นแสง ที่ เขาขึ้นไปก่อนแล้ว แล้วดูทาง โอ้โห เอา ขอนั่งพักก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะเจออะไรที่สวยมันต้องแลกกับความเหนื่อยๆเสมอ เฮ้ย คนเดียว ถ่ายด้วย เก็บภาพไปด้วยแต่ต้องใช้สองมือนะ บางครั้ง มันลื่น เอ้ย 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 เดี๋ยวให้จุดสุดก่อน ขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้โห ไปต่ออีกหน่อยเดียว เออ ไม่เกี่ยวแล้วขึ้นแม่งเลย ถึงแล้ว นี่ ข้างหลังนั่นคือถ้ำ เดี๋ยวขอพักเหนื่อยก่อน แล้วเดินไปไงต่อวะเฮ้ยแต่สวยนะ ข้างใน ยังไม่ถึง ในถ้ำนะแค่ปาก พี่ก็บอกว่า ให้ขึ้นไปข้างบนนี้อีก ไม่ได้เอาลงนี้นะ ขึ้นบนนู้น เพื่อนๆข้างๆผมป้ายถ้ำบัวโบก อีก80 เมตร แต่ อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ดู80 เมตรเป็นไงดู <laughs> นี่ลงนะ เข้าไปในถ้ำทางนู้นนะ แต่เชือกไม่มีนะผมไม่รู้ว่าข้างในมันต้องเดินไปทางไหนนะเดี๋ยวเราทำตามเสียงกลุ่มที่เดินไปข้างหน้าก่อนแล้วกันฮะแต่ ไม่อยากคิดเลยว่า ตอนขึ้นกูจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ลงแล้ว กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ฮะจัดไป <laughs> ผมพยายามจะไม่แตะหินนะเพราะว่าไม่อยากจะโดนหิน เอาเท่าที่พอแตะได้แล้วกันนะข้างในถ้ำเพื่อนๆเป็นอย่างเงี้ย ผมข้อเสียแม่งไม่ค่อยชอบถ้ำหรอกแม่งดูมืดๆมัวๆมันดูชีวิตมันหดหู่ไงไม่รู้ ไปเที่ยวถ้ำทีไรไม่เคยเข้าลึกขนาดนี้ฮะเพราะกลัวมันกลัวเพิ่งตรงกลัวผีว่างั้นเถอะ <laughs> มืดๆนี่ไม่ไหว เดี๋ยวขอไปส่องๆก่อนนะเพื่อนๆพอลงไปมันไม่มีไฟว่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้มันสุดแล้ว แล้ว ขึ้นไปทางนู้นแน่ๆเลยกูว่าแล้วนะใช่แล้ว
ตรงนี้ไม่โผล่เนี่ยลาดตระเวน
อ ย่างที่คาดไว้เลย ต้องลงตรงนี้ก่อนใช่ไหมต้องลงตรงนี้ก่อนปะ หรือปีนี้เลย ขึ้นเลยเหรอ
อ๋อมีคนโผล่มาแล้ว
ก็
เอ้ย
ถ้าไม่เจอน้องก่อนนะผมลงนี้แล้วเนี่ย <laughs> นี่ลงเนี้ย
มีลมผ่านด้วยเย็นสบาย
ไอหากะว่าลงนี้เลยเนี่ยอ๋อขึ้นได้เลยใช่ไหมโอเค
เนี่ยลูกอันเนี้ยหินย้อยตรงเนี้ยถ้าไปมองมุมนั้นอ่ะมันจะเหมือน ผู้หญิงผูกคอ
ก็คือมองจากข้างบน
ใช่
มองมานี้
ใช่
อ๋อ ตรงไหนผู้หญิงผูกคอคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไป แต่เขายังไม่ลงมาใช่ไหม <laughs> ทักอยู่แป๊บเดียวแม่งลงเลย แจ็ครีบไปไหนแล้วดูกันก่อนดิ หลบไลน์กัน
มันจะเห็นอย่างนี้
อะไรชั่วโมง เหรอ
นี่ เหมือนไหม
แสงไว้นะ เหมือนหันหลังใช่ไหม
แล้วแต่จินตนาการ
ครับผม นะ มาถึงขนาดนี้แล้วอีกแค่20 เมตรเอง ต่อฮะ แต่ต้องมีไฟใช่ไหมนะ ไฟแบตนะไฟแบตเตอรี่เนาะ ไฟมือถือนะ
บัวโบก
ครับผม
คล้ายๆหัวใจ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยที่มันเป็นสีเขียวเนี้ยเพราะนักท่องเที่ยวมือไปจับกันครับมือไปลูบ
ครับผม อ๋อ
มันก็เลยทำให้ไอหินห้องย้อยตาย
ครับผม จริงๆถ้าไม่โดนมืออะไรมันก็จะงอกขึ้นลงข้างล่างอีกใช่ไหมนะ
ใช่ครับมันจะใหญ่กว่าเดิมอีกครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่เดี๋ยวผมพามาดูชิม
เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายให้ดูเนาะผมขอ
นี่ นี่ตายนี่คือตายนะครับ
ครับผมนี่คือตายแล้วคือสภาพอย่างนี้
ใช่แต่ถ้าไม่ตายพี่มาดู
ครับผม
มันจะ สภาพ
อ๋อนี่ต่างกันโคตรดู วิบวิบวับเลยอ๋อมันจะเป็นเรืองแสง
ใช่ครับ
เยับยับตรงนี้คือยังไม่ตายหมดเลยใช่ไหมนะ
ยังไม่ตายครับ
อ๋อนี่นะครับเพื่อนดู เพราะฉะนั้น มาเที่ยวถ้ำ มาดูหินงอกหินย้อย ห้ามเลยฮะคือ
ห้าม
อย่าเอามือไปแตะ
ใช่ครับ
ดูได้แต่ตา
ใช่
มืออย่าต้องเดี๋ยวหินงอกหินย้อยมันจะเสียฮะนี่ โอ้โห แล้ว เพื่อนๆมาที่หลังก็จะไม่ได้เห็นอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆทำซะอีกนะไม่ดีเลยครับผม นี่
อะไรก็เหมือนกัน
ลงทั้งหมดเลยนะแล้วทั้งถ้ำก็เป็นอย่างนั้นหมดใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
เนี่ยทั้งหมดเลย
นี่ครับหมดเลย ก็คือตรงนี้เราเปิดได้เที่ยว
ครับ
เมื่อก่อนเราจะเปิดข้างในห้องข้างในด้วยแต่ว่า
ครับ
ท่องเที่ยวพอมาแตะมาเขียนมาอะไรเราปิดเลย
นั่นไง อ๋อ อืมใช่ใช่นะ
ข้างในจะสวยกว่า
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราไม่เข้าเลยครับ
ครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกคือถ้ากลุ่มแรกทำยังไงกลุ่มที่หลังก็จะซวยอย่างนั้นใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
ของที่สวยก็จะหยุดยั้งโดยไม่ได้ดูฮะโดยไม่ได้สัมผัสกันก็ขึ้นมาได้แค่นี้ประมาณนี้ฮะ ฮะ
อยากรู้ว่า
อ่ะ
มันจะงอกออกมายังไงนี่มันจะมี
อ่ะ
ท้ายหลังแก้วไว้ดูนะ
เดี๋ยวพี่ก็ซูมให้ดูแล้วกันเนาะนี่ดูน้ำใช่ไหมนะ
นี่นะครับ นี่ครับมันจะเกาะจนเป็นหินปูนแล้วงอกลงมา
อ๋อ ก็หยุดทีนิดทีนิดทีนิดอย่างเงี้ยนะ
ครับไอเนี้ยมันจะไม่หยุดละมันจะค้างมา
อ่ะ เอาคือน้ำคือครั้งอย่างนี้เลย
ใช่ครับแต่ถ้าพวกที่หยดลงมานี่พวกหยดมา
นี่
มันจะก่อตัวเป็นหินงอก
อ๋อโอเคก็คือว่าข้างล่างหินงอกข้างบนหินย้อย
ครับ ข้างบนหินย้อย
โอเค
อยู่ที่ว่าน้ำมันลงมาสภาพไหน
อ๋อ ครับผม
ก็บางทีมันก็ย้อยลงมาแบบเนี้ยก็เกิดเป็นหินพวกนี้ขึ้นมา
ฮะ อ๋อ
นี่ก็คือพวกหินงอกย้อยหมดเลย
ก็คือหยดจากข้างบนมาแล้วก็เกาะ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 กัน
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ที่เป็นอันเนี้ยก็คือที่เป็นรอยริ้วๆอันเนี้ย
อ่า
มันเป็นทางน้ำมา น้ำพอคนตกเยอะน้ำลงมาเรื่อยเรื่อยไหล
ก็ไหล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 มา
ใช่ครับ
อ๋อ น้ำหยดมาตลอด
ที่ พี่ขึ้นมาพี่เห็นอันนั้นไหม
ฮะ
ไอ้ที่เป็นคนคล้ายๆคนอะ
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมที่ห้อยหัวผู้หญิงยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะเห็นเขาบอกเหมือนกัน
ห้อย ห้อยลงมาเออ <laughs>
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวตอนกลับไปต้องเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
โอเคครับ โอ้ เอาเพื่อนๆขาลงจากถ้ำบัวโบก ไม่ยากอย่างที่คิด นี่ผมลงมาสักพักแล้วจะถึงพื้นแล้ว มันชันจริงแต่มันลื่นสไลด์ได้เฮ้ยสไลด์ลื่นมันลื่นสไลด์ได้สไลด์ลื่นได้ เพลินๆนะที่รีบลงมาเพราะว่า เวลาเรามีจำกัดเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ย ทัวร์จะมารับแล้วผมขอกินข้าว อาบน้ำ นอนสักพักแล้วกันนะก่อนที่จะลุยกันต่อคลิปต่อไปงั้นก็ฝากรายการไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงไว้ได้ หว่างใจง่ามใจแม่ยกแม่ย่าชอบเที่ยวชอบกางเต็นท์ชอบเที่ยวอุทยานชอบเที่ยวธรรมชาติด้วยสักรายการแล้วกันครับผม ก็ที่สำคัญให้กำลังใจผมได้คือ ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกังๆด้วยฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมซินออสไปยืมแล้วกันนะฮะจากเนี้ย ลงไปอีก100 เมตร ถึงแล้วคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่า เราจะไปพายเรือแคมนูนกันที่ไหนฝากติดตามด้วยครับผมตอนนี้กำลังจะไปจุดพายเรือคายักอยู่ครับผมก็นี่2 วัน เต็มๆกับเกาะนี้